อีผู้กันแกอยากมีตัวตนมากขนาดนั้นเลยฮะ ถึงขั้นโทรมาหาผัวคนอื่นตอนที่เขาอยู่กับเมียเนี่ย ใครเอาของพวกนี้มาไว้บนโต๊ะฉันเนี่ย ลืมเตรียมสูทให้แม็กอะเล่นโยคะเพลินจนลืมทำหน้าที่ภรรยาเลยอะ ตามบัตรคุณผู้กัน คุณผู้กันคือใครอะ เฮ้ยนี่มันกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงนี่
ฮัลโหลครับคุณผู้กัน เออเมื่อสักครู่ขอโทษทีนะครับที่ผมไม่ได้รับสายอ่ะ พอดีผมชาร์จแบตทิ้งไว้อะครับก็เลยไม่ได้ยิน
คุณผู้กันมันเป็นใครอะทำไมมันโทรหาแม็กแต่เช้าเลย
ครับ อ๋อได้เลยครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมเลิกงานเดี๋ยวผมรีบไปหานะครับ ครับได้ครับ เออครับได้ครับงั้น งั้นแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันครับ
คุณคุยกับใครเหรอคะแม็ก
อ๋อลูกค้าน่ะมีโยกไม่มีอะไรหรอก
แต่ว่าวันนี้ฉันดูตารางงานคุณ คุณไม่มีนัดกับลูกค้านี่คะ
คือลูกค้าเขาเพิ่งว่างน่ะเขาเลยโทรมานัดเมื่อกี้น่ะ
แน่ใจนะว่าลูกค้า
แน่ใจสิมีโยกนี่ไม่ใช่คนอื่นหรอก ผมเนี่ยอยู่กับคุณแล้วมีความสุขจะตายผมจะมีคนอื่นให้โง่ทำไมล่ะจริงไหม
อืม ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันใส่สูทให้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกมีหยกพอดีผมรีบอ่ะเดี๋ยวผมไปใส่เองดีกว่าเนาะ ไว้เจอกันตอนเย็นนะ
จริงๆ คุณน่าจะพักที่โรงพยาบาลอีกสักวันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกมีโยก คือผมมีงานต้องทำอ่ะเลยไม่อยากจะอยู่โรงพยาบาลนาน
เอาดอกไม้มาส่งคุณแม็กครับ
ๆผมแม็กครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เออแม็กคะ เดี๋ยวมีหยกมานะคะ เหมือนมีหยกจะลืมของไว้ในรถอะค่ะ
ได้สิ
เอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไป คือ คือฉันจะถามว่าใครเป็นคนส่งดอกไม้มาให้สามีฉันเหรอ
มีอะไรเปล่าครับ
ตอบฉันมาเถอะใครเป็นคนส่งดอกไม้ให้สามีฉัน
คือ เออคือ
ฉันถามว่าใครเป็นคนส่งดอกไม้ให้สามีฉันตอบมาสิ
คุณพวกกันครับ
คุณผู้กันงั้นเหรอ
ใช่ครับ คุณผู้กันให้ผมมาส่งครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะพี่ให้น้องเลยห้าร้อยแต่ว่าน้องเนี่ยช่วยไปส่งของให้คุณผู้กันหน่อยได้ไหม
ได้ครับ จะให้ผมไปส่งของอะไรเหรอครับ
แก นั่นไงพู่กัน ที่มีคนส่งไอ้นั่นมาให้อะ
หน้าก็สวยนะ ไม่น่าทำตัวแบบนั้นเลยอะ ไม่รู้ว่าเห็นของที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วยังจะยิ้มออกอยู่ไหม
ใครเอาของพวกนี้มาไว้บนโต๊ะฉันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เสียงดังไปถึงห้องทำงานผมเชียว
คือไม่รู้ใครเอาของพวกนี้มาไว้บนโต๊ะทำงานฉันค่ะคุณเก่ง
มีใครเห็นบ้างหรือเปล่า ว่าใครเอาของพวกนี้มาวางไว้โต๊ะผู้กันอ่ะ
อืม ไม่เห็นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ฉันมาถึงออฟฟิศก็มีของวางไว้อยู่แล้วนะคะ
ผู้กัน ช่วงนี้คุณไปมีปัญหาใครหรือเปล่า
ฉันไม่มีปัญหากับใครเลยนะคะคุณเก่ง
งั้น ผมว่าช่วงนี้เนี่ยคุณต้องระวังตัวหน่อยนะ มีคนส่งอะไรแบบนี้มาให้เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแน่ ต่อไป อาจจะหนักกว่านี้ก็ได้นะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณเก่ง